สวัสดีจ้า มื้อนี้มาได้แลมขาบักใหญ่เด้อพี่น้อง ขาแลมสิพาทำการอบ เอาวางใส่อ่าอันนี้เนาะ เดี๋ยวหันกล้องมาเบิ่งซะก่อน วางใส่ สิเข้าเตาอบพี่น้อง เอากระเทียม กระเทียมใส่ อบแบบไอ้นี่สิมันสิหอมกลิ่นสมุนไพรกลิ่นกระเทียมเนาะ แทงลงไปเลยพี่น้อง เจาะรูมัน เจาะรูสิใส่กระเทียม เพราะว่ากระเทียมนี่สิเฮ็ดให้หอมเด้อพี่น้องนี่ ยัดลงไปเลย ยัดลงไป ยัดลงไป มีเท่าไรยัดลงไป แล้วมันก็สิออกมากลิ่นหอมสุดยอด มันก็สิดับ มันก็สิดับกลิ่นแลมนั่นล่ะเนาะพี่น้อง มีเท่าไรก็ยัดลงไปโลด ยัดลง ก็สิใช้เวลาแหน่จักหน่อยเดะ อันอบแลมนี่เนาะ เพราะว่า ปีน ปีนก็เอาลงทางนี้พร้อมเนาะ ทั้งสองทางนั่นล่ะ ลงไปพี่น้อง ยัด มันสิออกมากลิ่นหอม อบอยู่ในหั้นล่ะ บาดนี้ก็เอา เอาเกลือโรย ก็เฮ็ดง่ายง่ายหนึ่งดอก อืม ทำการอบง่ายง่าย เกลือโรยลงไป แล้วก็พริกไทยดำพี่น้อง แต่สมุนไพรอย่างดี ปั่นลง แล้วก็ปีนขึ้นมาอีกทางหนึ่ง ปีนขึ้นมา ก็เอาโรยอีกทางหนึ่งได้บาดนี้พี่น้อง ปีนขึ้นมา โรยอีก เกลือนั่นละโรยใส่ เพิ่นเพิ่นสิว่าโอ้ยคือใส่เกลือหลายแท้ บ่ บ่เป็นหยังเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไอ้มันมันออกมันก็สิซึมเข้าทางในแหน่เนาะ ซึมเข้าไปทางในในน่ะมันก็บ่ได้ว่ามันบ่เค็มดอก ใส่หลายเท่าใดแฮ่งดี บ่เค็ม แล้วก็เอาพริกไทยเข้าใส่ มันก็สิออกมา หอมกลมกล่อมพอดีล่ะพี่น้อง กับพริกไทย ได้รสชาติอร่อย ใส่แล้ว ก็สิ ทำการเข้าตู้อบละพี่น้องเนี่ย เข้าตู้อบก่อนเด้อ เดี๋ยวอัน เดี๋ยวใส่อันตู้เตาอบให้เบิ่งพี่น้องเตานี่ล่ะ เอาเข้าไป ยัดใส่ในหั่น แล้วก็อยู่ สองร้อย สองร้อยซาวพุ่นล่ะ สองร้อยยี่สิบปะนะว่าซั่น ละ ก็แล้วแต่สิใส่เด้อพี่น้องแล้วแต่สิใส่อุณหภูมิเท่าใดเนาะแต่ว่าปานี้สิใส่สองร้อยซาว สองร้อยยี่สิบซะก่อน แล้วก็จั่งค่อย ประมาณสามสิบนาทีเนาะพี่น้องก็ก็ลดลงมาเนาะ ลดลงมา ให้มันอยู่ร้อย ร้อยเก้าสิบเนาะ ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบก็ พุ่นละเนาะค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะเนาะ นี่ก็ลดลงมา ลดลงมาให้มันเหลืออยู่ประมาณร้อยแปดสิบเนาะ จังใดก็ติดตามกันเด้อค่ะติดตามว่าอบแลมสิแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า เบิ่งอันนี้ขั้นตอนอีกแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ร้อยยี่สิบเนาะร้อยยี่สิบเอาฟอยล์ใส่ล่ะพี่น้อง เอาฟอยล์ใส่ ยัดเข้าใหม่ ฟอยล์ใส่ยัดเข้าใหม่ แล้วก็ปิดฝาไว้ แล้วก็ไปเร่งไฟ ไปลดไฟเนาะพี่น้อง ลดลง ลดลงร้อยแปดสิบลดลงร้อยแปดสิบเนาะ แล้วก็อบอยู่หั่นรอเบิ่งอีกสักก่อน อบต่อไป